สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีเรื่องเล่ามาฝากกันค่ะ หลังแต่งงานผมไม่มีเงินซื้อบ้าน เลยอาศัยอยู่กับพ่อตาแม่ยาย วันหนึ่งกลับมาบ้านเข้าไปในครัวก็แทบทรุด ในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้มีเรื่องราวของชาวเน็ตท่านหนึ่ง โดยเรื่องราวนั้นเกี่ยวข้องกับลูกสะใภ้และคนในครอบครัว โดยมีเรื่องราวอยู่ว่า ในตอนที่ผมยังเล็ก บ้านของผมก็พอมีฐานะ พ่อก็มีอาชีพเป็นครูที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง แม่ก็ทำงานในโรงงาน บ้านเรานั้นอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา มีความสุขมากๆ แต่แล้วเหตุการณ์ก็ไม่คาดฝัน เมื่อพ่อประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต เหลือแต่แม่เพียงคนเดียว ที่ส่งเสียเลี้ยงดูผมจนจบมหาวิทยาลัย เพื่อทำให้แม่มีชีวิตดีๆอีกครั้งเหมือนเมื่อก่อน หลังเรียนจบ ผมจึงหางานทำและทำงานอย่างหนัก แล้วก็มีโอกาสรู้จักกับภรรยาจากที่บริษัท เธอโตมาในเมือง ฐานะทางบ้านดี พ่อแม่ทำธุรกิจ ผมคิดว่าถ้าผมแต่งงานกับเธอ ผมคงสบายไปอีกนาน ผมก็เลยเริ่มจีบเธอ หลังจากนั้นครึ่งเดือนเราก็เป็นแฟนกัน หลังจากที่เราคบกันได้ระยะหนึ่ง ผมก็พบว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจดีเหลือเกิน ไม่แคร์เลยว่าผมจะจนกว่า แถมยังพาผมไปบ้าน แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่เขารู้จักอีกต่างหาก ตอนนั้นผมเองรู้สึกต่ำต้อย จนไม่กล้าจะมองหน้าพ่อกับแม่ของเธอ ยิ่งผมรักเธอ ผมก็ยิ่งรู้สึกต่ำลงทุกวัน ช่วงแรกๆ พ่อกับแม่ของเธอ อยากให้พวกเราคบกันไปอีกสักสองสามปีก่อน ค่อยแต่งงานกัน แต่ภรรยาของผมก็ยืนกรานจะแต่งทันที ผมไม่มีเงินซื้อบ้าน แม้แต่สินสอดก็ให้ได้แค่สามหมื่นหยวน หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท พูดกันตามตรงผมก็รับไม่ค่อยได้ แต่ภรรยาผมไม่แคร์สักนิดเดียว สุดท้ายพวกเราก็เลยเลือกที่จะอยู่บ้านพ่อกับแม่ของเธอหลังแต่งงานแล้ว ยังไงบ้านนั้นก็มีความใหญ่มาก มีห้องเยอะแยะ ผมรู้สึกแย่มาโดยตลอด หลังจากที่แต่งงานผมไม่เคยได้กลับบ้านมากินข้าวกับแม่เลย ทุกวันนี้ผมทำโอทีจนดึกดื่น อาหารเย็นก็หากินข้างนอก หลีกเลี่ยงการเจอกับเพื่อนบ้าน กับพ่อตาแม่ยาย มีอยู่วันหนึ่ง ผมบอกภรรยาว่าผมต้องทำโอที เธอทนไม่ไหวในที่สุด ก็ทะเลาะกับผม แต่ผมไม่สนใจ เพราะในใจของผมรู้สึกต่ำต้อย วันนั้นพอกลับบ้านมา ผมหิว ก็เลยเข้าไปในครัว คิดไม่ถึงว่าพอเข้าไปในครัว ผมก็แทบทรุดลงไป พูดอะไรไม่ออก ผมเห็นแม่ผมยืนอุ่นแกงจืดอยู่ในครัว แฟนของผมก็พูดออกมาว่า ฉันไปรับแม่ของคุณมา อีกหน่อยเราจะได้อยู่ด้วยกันสามคน พ่อแม่ฉันซื้อคอนโดให้เราไม่ไกลจากที่นี่นัก พวกเราจะได้มีพื้นที่ส่วนตัวที่รักคะ กลับมากินข้าวที่บ้านกันนะคะ จนมีอยู่วันหนึ่ง รู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกไป หลังจากที่ผมมีความสุขประมาณสองเดือน เมื่อผมกลับมาบ้านในช่วงค่ำคืนวันหนึ่ง ในวันนั้น ผมไม่ได้ทำโอที ผมจึงกลับบ้านเร็วกว่าปกติ แล้วก็เห็นแฟนของผมกำลังชี้หน้าด่าแม่ของผม แล้วก็พูดสารพัด แกออกจากบ้านฉันไปได้แล้ว ฉันสุดจะทนกับหน้าของแก ให้อยู่แค่นี้ก็บุญแค่ไหนแล้ว แกก็เป็นได้แค่คนบ้านนอกคอกนา ออกไป ขนของออกไปให้หมดเลย เมื่อผมได้ยินแบบนั้น ผมรีบวิ่งเข้าไปอุ้มแม่ของผมออกมา ผมไม่คิดเลยจริงๆว่าแฟนของผมที่เป็นคนที่แสนดี ต่อหน้าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ แต่พอลับหลังกลับกลายเป็นแบบนี้ ผมไม่รู้เลยว่าตลอดสองเดือนที่ผ่านมานี้ แม่ของผมต้องทนกับคำพูดและการกระทำของผู้หญิงคนนี้มากี่ครั้งแล้ว แล้วแม่ก็เลยพูดออกมาว่าไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่ไปอยู่บ้านนอกคนเดียวก็ได้ ลูกอยู่กับแฟนของลูกที่นี่แหละ ผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ผมเก็บข้าวของและบอกเลิกแฟนของผมทันที น้ำตาของแม่ไหลตลอด ผมทนดูแบบนี้ไม่ได้แล้ว หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้ว คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืม แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ